โอเค กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะอีกสักครั้งนะฮะเมื่อสักครู่นี้นะครับก็เป็นการรีวิวแต่ภาพนะครับไม่มีเสียงนะครับวันนี้มิกกี้ RPM Auto Detailing นะมารีวิวกัน หนึ่งคันกับรถที่อยู่ในกระแสนะช่วงนี้นะครับซึ่งรถรุ่นนี้เป็นรถที่อยู่ในตลาดของเมืองไทยมานานแสนนานอยู่แล้วนะฮะกับตั้งแต่ Fortuner รุ่นแรกๆตอนนี้ก็ยังคงเป็นคำว่า Fortuner อยู่นะครับแต่ว่าตอนนี้จะเป็น Fortuner Legender นะครับซึ่ง การเปิดตัวครั้งล่าสุดที่มอเตอร์โชว์เนี่ยเป็นกระแสฮือฮามากซึ่งหลายๆคนเนี่ยจองกันในงานแต่ก็เพิ่งได้กันช่วงนี้และคันนี้นะครับอย่างที่เห็นกันชัดเจนนะครับว่าเป็นรถใหม่แน่นอน การเตรียมผิวแทบจะไม่ได้ใช้เวลาในการเตรียมเยอะเลยแล้วก็เป็นรถสีขาวมุกด้วยสีขาวมุกของ Toyota คันนี้นะครับ Fortuner Legender คันนี้จะบอกว่าใกล้เคียงกับของ Camry มากนะครับ Camry สีขาวมุกก็จะประมาณนี้ปกติเนี่ยตัว Legender หรือว่าตัว Fortuner เนี่ยไอตัว Fortuner ก่อนไม่ใช่ Legender สีของขาวมุกจะไม่ไม่จะไม่ได้ดูหนาอย่างนี้แต่คันนี้ดูหนานะดูหนา ระดับหนึ่งเลยแล้วก็มีความประกายมุกที่แตกต่างไปจาก Fortuner รุ่นก่อนๆนะครับพามาดูรายละเอียดเล็กน้อยก่อนตอนนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูแค่ภายนอกสำหรับ Toyota Fortuner Legender นะครับก็จะมีสเปคมีรูปร่างหน้าตาที่แปลกออกไปตั้งแต่กระจังหน้านะครับกันชนนะฮะไฟ เอกลักษณ์มากไฟไฟหน้าเนี่ย เป็น แอล อี ดี ที่มีรูปลักษณ์เป็นสปอร์ต มากขึ้นนะครับดูไกลๆนึกว่า Lexus นะครับ <laughs> นึกว่ารถ แต่งเลยทีเดียวที่จริงอันนี้มาจากโรงงานเลยนะเห็นมาแต่ไกลก็คือเป็นเอกลักษณ์แล้วแต่ถ้าเป็นตัวใหม่มันจะเป็นตัวหยักๆหน่อยนะครับแต่ว่าอันนี้เป็น Legender Legender จะเป็นไฟอย่างนี้นะครับ โอเคพามาดูในส่วนของล้อแม็กในคันนี้เออมาพูดถึงงานของผมก่อนนะครับคันที่มาเคลือบแก้วในสเต็ป Mega Ceramic Pro นะภายนอกภายในกระจกห้องเครื่องห้องโดยสารและล้อแม็กนะครับสำหรับคันนี้นะครับเตรียมผิวไม่นานนะฮะเพราะว่าเป็นรถใหม่ป้ายแดง แถมยังเป็นโมเดลใหม่ด้วยไม่ต้องบอกเลยว่าวิ่งมากี่วันเพราะว่ารถหลายๆคนจะเพิ่งได้กันตอนนี้เองนะฮะยังไม่ได้ยังไม่ได้ เขาเรียกว่าบางคนยังไม่ได้เข้าบ้านเลยนะครับเพิ่งได้รถมาบางท่านก็จะมาเคลือบแล้วแต่ว่าจะบอกว่าช่วงนี้คิวเราจะค่อนข้างแน่นนิดนึงนะครับเราจะรับคิวกันวันคันต่อคัน ดีกว่านะครับเพื่อให้งานออกมาได้อย่าง เรียบร้อยที่สุดสังเกตไหมเห็นปะสีขาวมุกของเขาเนี่ย ละเอียดมากขึ้นนะครับสีสวยมากขึ้นเห็นได้ชัดเลยทีเดียว อันนี้ยังไม่รู้นะยังไม่เคยไปลองจอดเทียบกับรถ Fortuner ปีก่อนหรือตัวก่อนหน้านี้ แต่จริงอยากอยากเจอสีน้ำเงินด้วยอยากเห็นสีแดงด้วยถ้ามีใครมีเนี่ยผมจะยินดีมากคันนี้ก็นี่ครับมาจากเฮตากรุ๊ปนะฮะก็น่าจะเป็น dealer ที่มีการส่งรถได้ค่อนข้างไวสุดแล้วอย่างที่เห็นนะครับคันนี้เป็น Fortuner Legender นะครับ คันนี้นะฮะก็เป็นสเต็ปเคลือบแก้วแบบ Mega Ceramic Pro นะครับใช้เวลาในการทำประมาณสองวันคันนี้ที่จริงเนี่ยมันจะมีก่อนหน้านี้อยู่อีกสองคันที่หลายท่านจะเห็นนะฮะจะมีมินิกับเบนซ์นะครับคันนี้เขาไม่ได้จะไม่ได้แซงคิวนะครับคันนี้เข้ามาตามคิวเลยนะฮะเขาจองกันไว้ก่อนหน้านี้แล้วแต่ว่าสองคันนั้นไม่ซีเรียสนะครับลูกค้าให้เวลาเต็มที่แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวหลังจากทำคันนี้เสร็จเราจะเคลือบมินิกันแต่ส่วน Mercedes-Benz นะครับ เขาให้เวลากันเต็มที่เหมือนกันเราจะทำหลังจากทำมินิเสร็จอ่ะฮะตามคิวเลยตามคิวเลยไม่ได้ไม่ได้แซงคิวคันไหนนะฮะอย่าตกใจนะครับทุกๆคันได้ทำทุกๆคันแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้นะครับ Toyota Fortuner Legender ครับอันนี้ครับเกิดจากการเตรียมผิวมาแล้วระดับหนึ่งนะแต่ยังไม่ได้อ่าที่ตัวผิวก็เคลือบไปแล้วหลังจากการเคลือบแก้วไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะนำไปอบกันห้องอบอินฟราเรดกันด้านนอกนะครับถ้ามีโอกาสหรือว่าถ้ามีเวลาพอสมควรเราจะโชว์ด้วยว่าข้างนอกเป็นไงอย่างที่บอกนะครับสีขาวเนี่ยถ้าอยู่กลางแดดจะไม่เห็นอะไรหรอกนะครับจะไปพาไปดูกันในห้องมืดๆหรือว่าในห้องอ่าในช่วงกลางคืนก็ได้นะถ้ามีโอกาสนะครับ โอเคเท่านี้ก็เงามากแล้วเห็นไหมนี่คือยังไม่ได้อันนี้เคลือบแล้วแต่ยังไม่ได้อบนะเดี๋ยวเวลาอบเสร็จแล้วผิวมันจะตึงขึ้นกว่านี้นะครับบอกไว้ก่อนเลยนะครับสำหรับวันนี้นะมิกกี้ RPM Auto Detailing นะฮะถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันรอบๆคันอีกว่า ภายในจะมีอะไรให้ดูอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของช่วงล่างนะครับในส่วนของห้องเครื่องห้องโดยสารนะครับแล้วก็ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆว่าที่ เป็นกระแสอยู่นะตอนนี้ Legender ต่างกับ Fortuner ยังไงนะฮะทำไมถึงมีคนสนใจกันมากมายขนาดนี้อันดับแรกที่ผมเห็นเลยนะตอนนี้นะหน้าตาเขาดูดุขึ้นแหละเขาดูหล่อขึ้นจริงๆเหมือนกับ ญี่ปุ่นได้ วัฒนธรรมจากตะวันตกมานิดๆและ หน้าตาจะดูเรียวจมูกมีดั้งอ่าสวยขึ้นนะครับสำหรับคันนี้นะฮะใครที่กำลังจะจองจะหาอยู่นะครับรีบไปจองครับเพราะว่าไม่ได้ลดกันง่ายๆครับ Fortuner ไม่เคยมีประวัติว่ารถเหลือให้ได้ซื้อนะบอกไว้ก่อนนะครับได้ต้องจองทุกๆคนนะครับโอเควันนี้มิกกี้ RPM Auto Auto Detailing ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ